สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผมอีกแล้วครับกับต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาทำคลิปนะครับ แต่ว่าผมมีข่าวใหม่มาบอกเพื่อนๆนะครับ ซึ่งหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็ได้รับการอัปเดต Facebook ให้สามารถกดน้องห่วงใยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และวันนี้น้องห่วงใยมาในรูปแบบของอยากจะกอดอะไรก็กอดได้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้ว เราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ไป ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำอิโมจิน้องห่วงใยกอดอะไรก็ได้ ผมขอแนะนำอย่างหนึ่งว่า ควรเอาภาพที่มีนามสกุลไฟล์ .png หรือว่าไฟล์ภาพที่สามารถตัดพื้นหลังออกไปให้เหลือแต่วัตถุนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาภาพนั้นไปตัดพื้นหลังออกในเว็บ remove dot bg เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างบนตัว i นะครับ เพื่อนๆขึ้นไปกดดูได้เลยนะครับ เอาเรามาลงมือทำเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป Chrome ในหมวดของ Android นะครับ แต่ถ้าฝั่ง iOS แนะนำให้เข้า Safari นะครับ เพื่อง่ายต่อการดาวน์โหลดภาพมาใช้งานนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าแอป Chrome ได้เลยครับ แล้วก็เข้าเว็บ Care Reaction Customer นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คำบรรยายของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้กดเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาจะมีน้องห่วงใยพร้อมที่จะกอดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้นะครับ เพื่ออัปโหลดภาพที่เราอยากจะใส่นะครับ อย่างที่ได้แนะนำเพื่อนๆไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าควรใช้ภาพที่มีนามสกุลไฟล์ .png นะครับ เพื่อความสมจริงแล้วก็มีความสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีไฟล์ พี เอ็น จี ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำเลยเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเพิ่มหน้าจอขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่เว็บ remove นะครับ พิมพ์ R E นะครับ remove dot bg เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่รู้วิธีทำตัว i ข้างบนคลิกดูได้เลยครับ อ่าเราก็มาอัปโหลดภาพกันครับ อยากได้ภาพอะไร สมมุติเอาภาพที่เราเคยถ่ายไว้นั่นแหละ อ่าเอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ จะทำการอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ประมวลผลตัดพื้นหลังออกให้เรานั่นเองนะครับ โอเค เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้มีแต่ภาพคนหรือว่าภาพเรานั่นแหละเนาะ เสร็จแล้วก็ให้กดที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ ภาพจะไปอยู่ในเครื่องของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่ใช้แอป Chrome ในฝั่ง Android นะครับ มากดที่เลข สอง ตรงนี้แล้วกลับไปที่ Care Reaction หรือว่าน้องห่วงใยนั่นเองนะครับ แล้วเราก็เอาภาพมาใส่ตรงนี้ครับ คลิก here to upload นะครับ เลือกไฟล์ภาพที่เราทำการตัดพื้นหลังมาเมื่อสักครู่นี้ใส่ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้น้องห่วงใยกำลังกอดรูปเราตัวเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับ rotate หรือว่าการหมุนนะครับ หมุนให้เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของ rotate angle นะครับ แล้วถัดมาคือ scale ก็คือความเล็กความใหญ่นั่นเองนะครับ ปรับให้มันใหญ่มาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อาจจะเอียงมานิดนึงนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงแกน x เป็นยังไง ลองเลื่อนดูครับ แกน x ก็คือซ้ายขวานะครับ x ซ้ายขวา y บนล่างนะครับ y ก็คือบนล่างนะครับ จึ้งจึ้งอ่าแบบนี้ อ่าโอเคนะครับ ก็ให้เพื่อนๆปรับตามความชอบของเพื่อนๆ อยากจะให้อยู่ตำแหน่งไหน อยากจะให้เอียง อยากให้ให้ตัวใหญ่นะครับ ก็เป็นสเกลตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จแล้วพอใจแล้วเพื่อนๆก็แค่กดเลื่อนลงมานะครับ มาใช้คำว่า Download Your Image ตรงนี้นะครับ กดจึ้งเขาก็จะทำการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องมือถือของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ซึ่งไฟล์ภาพที่ทำการดาวน์โหลดมานะครับ จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่แล้วก็โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ จะได้ภาพลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปคอมเมนต์ เอาไปโพสต์ หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้เองเพื่อนๆก็จะมีน้องห่วงใยกอดอะไรก็ได้ อยากจะกอดเรากอดเพื่อนกอดสัตว์กอดสิ่งของได้หมดเลย แนะนำว่าต้องใช้ไฟล์ พี เอ็น จี เท่านั้นเพื่อความสมจริงนะครับ ให้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูเด้อ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สติกเกอร์หรือว่าอิโมจิห่วงใยกดใน Facebook สามารถเอาตัวนี้ไปทดแทนได้เลยครับ ซึ่งไฟล์ภาพจะมีนามสกุลรายละเอียดตรงนี้คือไฟล์ พี เอ็น จี เช่นกันนะครับ ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆเลือกภาพที่ไม่เซนซิทีฟจนเกินไปนะครับ เอาภาพที่มันดูน่ารัก และก็แสดงถึงความห่วงใยจะดีที่สุดนะครับ ส่วนภาพที่มันอนาจารหรืออะไรเราก็ทิ้งไปก่อนเนาะไม่ต้องใช้ ที่บอกแบบนี้ก็หมายถึงว่าเว็บไซต์จะเก็บสถิติในการทำภาพของเราเอาไว้นั่นเองนะครับ อย่าเอาภาพลามกหรือภาพที่แสดงความรุนแรงมาใช้นะครับ ขอให้แสดงออกในสิ่งที่ดีแล้วก็ความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ยังไม่มีปุ่มห่วงใยใน Facebook ก็สามารถที่จะใช้ภาพนี้แทนก็ได้เช่นกันครับ หลังจากนี้เพื่อนๆจะเอาภาพนี้ไปทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นั่นเองครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปดูเสมอนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดติดตามด้วยเด้อ